ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่สวยๆ มานำเสนอกันเพื่อนๆคะคันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเป็นรถเข้าใหม่ปุ๊บก็รีบรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ Toyota C-HR Hybrid Mid เครื่องยนต์ 1.8 เบนซินสลับ Hybrid นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 ที่จะบอกว่าสวยกริบนะคะ นี่คือสีน้ำเงินเดิมพิเศษนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ นี่เลยนะคะ ไม่ได้กลับสีมาด้วยนะ นี่สีตั้งแต่เกิดเลยนะจ๊ะ ได้สีน้ำเงินหลังคาดำแบบนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง 559,000 บาทค่ะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ 9,999 บาท ใช้เงินออกรถกันเพียง 999 บาทนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันทุกจุดเลยว่า คันนี้นะคะมีเสน่ห์อย่างไรนะคะ อันดับแรกที่พลอยเห็นคือเขาไม่เหมือนใครทุกคน ได้รถปี 18 ไมล์วิ่งไปแสนนิดๆนะคะ สีน้ำเงินสวยๆ ด้วยโลโก้ Toyota สีฟ้าที่ยืนยันความเป็นตัวตนของไฮบริดเลยค่ะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight ให้ครบชุดเลยนะคะ ด้วยการทำงานเบนซินสลับไฮบริดทำให้รถคันนี้จะบอกว่าประหยัดมากๆสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ นี่ตัว Hybrid Mid นะ ได้ล้อที่เป็นอลลอยสลับ two-tone ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Dunlop จัดไว้ให้เพื่อนๆอีกหนึ่งชุดนะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ปลายกระจกแบบนี้มาให้ด้วย มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ CHR ตรงนี้มีให้เพื่อนๆแล้วนะคะ รถทั้งแรงทั้งประหยัดต้องจัดคันนี้เลยค่ะ CHR Hybrid Mid นะคะ ด้านหลังนะคะด้วยโลโก้สีฟ้ากล้องหลังเซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะ ไฟท้ายเป็นชุดไฟ LED เข้ามุมดีไซน์สวยๆปราดเปรียวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับภายใน นี่นะคะได้พื้นที่กว้างๆนะคะ อาจจะมองดูว่าเอ๊ะพื้นที่จะมากน้อยขนาดไหนนี่ให้เห็นกันเลยค่ะ กว้างขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ มีแผ่นรองยางให้ครบชุดม่านกั้นโซนมีให้นะคะ ด้วยรถที่คัดคุณภาพสีเดิมโรงงานเพื่อนเห็นไหมคะน็อตเดิม ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมมาให้ด้วยนะคะ ด้านในพร้อมแล้วเพื่อนพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรานะคะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านในนะคะนี่มือจับเปิดเก๋ๆแบบนี้มาให้นะคะ ได้ชุดเบาะนะคะ สีดำสวยๆมาให้ เป็นเบาะที่พับราบได้ เพดานดีไซน์ทรงสปอร์ตเท่ๆแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกัน มาดูกันสิคะว่าคันนี้นะคะนี่ได้เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบปรับรองนะคะหลังด้านหลังนั่นเองนะคะทำให้ขับรถได้แบบสบายขึ้นไม่เมื่อยด้วยนะ อันดับแรกเลยนะคะอุ้ยเลข 11 11 ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อันนี้นะคะมาดูกันนะคะ ปรับเสียงลงหน่อยนะคะ ปรับลงหน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดไหนนะ media เหรอ HDMI นะคะ ปรับเสียงลงนิดนึงนะคะ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่วิทยุนะคะอาจจะมีเสียงรบกวนเพื่อนนิดนึงนะคะ เข้าบลูทูธก็ได้ นี่จ้ะนะคะเงียบละนะคะพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift ให้นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงรับสายวางสายได้นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 ไมล์วิ่งไป 5,963 โลเท่านั้นเอง ปุ่ม Push Start อยู่นี่ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ทุกอย่างเป็นออโต้ให้เพื่อนๆนะคะ ได้เลื่อนกระจกกันง่ายๆ Cruise Control มีมาให้นะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นจอทัชสกรีนเมื่อสักครู่ที่พลอยทัชสกรีนให้ดู เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลยเห็นไหมคะ โอเค มาดูกล้องมองหลังกันค่ะ กล้องหลังนะคะก็คมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตานะคะมีช่องเสียบสาย HDMI USB ให้ครบชุดค่ะ แอร์นะคะเป็นแนวนอนปรับใช้งานง่ายๆแบบนี้ มีตัวเลขดิจิตอลให้เพื่อนๆได้ปรับด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มออโต้นะคะให้แอร์ทำงานแบบอัตโนมัติค่ะ ที่วางแก้วดีไซน์สวยๆกุญแจ Smart Keyless มีให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เบรกมือออโต้โฮ EV Mode มีให้แล้วด้วยนะจ๊ะ ไฟด้านบนเป็นไงสวยไหมคะ เป็นไฟดวงใหญ่นะคะ นี่นะคะ เอาดูเลยนะคะ ม่านบังแดดสไลด์เปิดกระจกตรงนี้ให้ด้วย และคันนี้ค่ะ เป็น CHR Hybrid Mid นะคะ รถปี 2018 วันนี้เอาไปที่ 559,000 บาทค่ะ น้องคนนี้เขาจะผ่อนเพียง 9,999 ใช้เงินออกรถ 999 บาท คือจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆที่อยู่ไกล ไม่ต้องกังวลค่ะ ซื้อสดเทิร์นรถจัดไฟแนนซ์ดูแลให้ได้หมดนะคะ นี่คือรถคัดคุณภาพสวยๆ อีกหนึ่งคันไม่เหมือนใครอยู่นิ่งสุดๆ จัดมาให้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ